วันนี้น้องบีเอ็มมาซื้อของเล่นอีกแล้ว มีรถอะไรบ้างบีเอ็มบอกเพื่อนหน่อย
รถไฟอ่ะ
โหรถไฟเหมือนที่เคยซื้อไปแล้วนะลูกนะ โหมีรถไฟ
โอ้มีรถไฟ
นี่มีประตูด้วยโอ้โห นี่อันนี้บีเอ็มก็เคยมีแล้วนี่ อันนี้ก็ซื้อไปแล้วครับ นี่ก็ซื้อไปแล้วโหของเล่นเยอะแยะเลย จะได้อะไรเนาะวันนี้
น้องมีกูก็มี นี่ก็มีรถดำ
อ๋อเดี๋ยวตกลูกดีๆครับ
อันนี้แกนใหญ่
โอ้นี่รถเคนใหญ่ ในรถเคนใหญ่บอกเพื่อนนี้
เอาไปเลย 3 ชิ้นเป็นราคาส่ง
น่า
น้องยิ้มตา
นะครับ 3 ชิ้นเป็นราคาส่ง
ได้แล้วควร
ตัวใหญ่เลย
โอ้โห
นี่
เยอะแยะเลย
เหลือแค่นี้แล้ว3 ชิ้นเป็นราคาส่ง
3 ชิ้นมีราคาส่งครับ
นั่นแหละเขาเอาไปแล้วเนี่ย3 ตัว ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้ว
น้องบีเอ็มอยากได้รถอะไร อยากได้รถอะไร
ตรงนี้ นะตรงนี้
อะไรตรงนี้
เออร้องเพลงฟังหน่อยมีสายชาร์จ